อันยอง สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิศาชล สมบูรณ์ศรีสกุล เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 วันนี้นะคะจะมาร้องเพลงการเกิด Actionpotential เชิญรับชมได้เลยค่ะ Let's go เดี๋ยวก่อนนะ มาเรียนรู้การเกิด Actionpotential นั้นนั่นเองรู้ไหม ไม่รู้ yeah มันง่ายแค่นิดเดียว หากคุณได้มันจะดีดี การเกิด Actionpotential การเกิด Actionpotential มาเมื่อดูขั้นตอนที่หนึ่งมันคือระยะพักนั่นเอง เย้ ระยะพักมันจะมีการตามโซเดียมออก3โพแทสเซียมเข้า2เข้าใจไหม โอ้เย่ ข้างนอกมันคือบวกและข้างในมันคือลบพอครบกระบวนการปั๊มน้องโพน้องโซ น้องโพน้องโซ หากกระตุ้นจึงถึงเทโฮไปพ้นให้โซเดียมเปิดประตูโซเดียมข้างนอกวิ่งเข้ามาในเซลล์ เกิดการสลับขั้วนอกในสลับกันทุกคนรู้ทันเรียกดีโพลาไล รีโพลาไลกลับไปเป็นขวดเดิมโซเดียมอันเดิมมันจะได้ปิดประตู รูปโพแทสเซียม เปิดแทนดัน โพแทสเซียมออกไป นอกและในเหมือนเดิม อย่าให้เหมือนเดิม100%ก็ไม่ยากเย็นแค่เปิดประตูโพแทสเซียมโพแทสเซียม